กราบสวัสดีทุกท่านก็กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกครั้งนะครับและสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ ห้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม G ระหว่าง The White and Red เซบีย่าพบกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ที่สนามรามอนซานเซปิควรในเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมเซบีย่าชนะหนึ่ง ดอร์ทมุนด์ชนะหนึ่ง และเสมอกันสอง สำหรับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมด้านเจ้าบ้านเซบีย่าทีมอันดับสี่กลุ่ม G ของกุนซือยูเลนโลเปเตกี้ผลงานห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนเกมในรายการแชมเปี้ยนลีกล่าสุดบุกเสมอโคเปนเฮเกนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์มาสภาพทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานเคซุสโคโลนกับคาริมเลกิกที่ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่รวมถึงโอลิเวอร์ตอเรสที่ติดโทษแบนจากเกมนัดล่าสุดขณะที่มาโกสต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งส่วนแผนการเล่นคาดเตรียมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูเป็นยัสซินโบโนลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้โคเซ่กาโมนาเอลิเกซาลาสตองกี้นีอองซูกับอเล็กเตลลิสลงทำหน้าที่สามมิดฟิลด์วางโทมัสเดลาเน่เนมันยากูเดลและอีวานลาคิติสคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลางและให้สามกองหน้าเอริกลาเมล่าแคสเปอร์ตอเปและอิสโกเป็นสามสารแดนหน้าล่าตะข่าย ส่วนด้านสภาพความพร้อมทีมเยือนดอร์ทมุนด์ทีมอันดับสองกลุ่ม G ของกุนซือเอดินเทซิสผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สามเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้โคโลนไปสองประตูต่อสามส่วนเกมในรายการแชมเปี้ยนลีกล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองมาสภาพทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานมามูดดาฮูดมาเตอูโมเลเกเกอร์โคเบลเจมี่ไบโนกิเทนมาโคลอยและมาริอุสวูฟที่ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่ทั้งหมดขณะที่แผนการเล่นคาดเตรียมจัดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นอเลซานเดอร์ไมเออร์ลงเฝ้าแนวรับสี่ใช้โทมัสเมอร์นิเย่นิคลาสซูเล่นิโคฮาร์ลอตเทอร์เบกและราฟาเอลเกเรโรลงทำหน้าที่สองมิดฟิลด์รับวังซาลีเอิร์สซานกับจูดเบลลิงแฮมคอยปักหลักในแดนกลางและให้สามมิดฟิลด์ลุกทอแกนอาซายูเลียนบันและดอนเยลมาเล่นคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอองโตนี่โมเดสลงออกล่าตะข่ายในแดนหน้า ทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าถิ่นเซเบียกับผลงานช่วงหลังที่ทำได้ไม่ดีไม่ชนะมาสามนัดติดทุกรายการขณะที่ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ผลงานก็ทำได้ไม่ดีเช่นกันสี่นัดหลังชนะแค่นัดเดียวแถมแพ้ไปมากถึงสามนัดอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างสูสีเนื่องจากฟอร์มแย่กันทั้งคู่และแม้ดอร์ทมุนด์จะมีอันดับที่เหนือกว่าแต่ด้วยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่ลุมเล้าคงไม่สามารถจัดทัพชุดใหญ่ออกไปเยือนเจ้าถิ่นได้จึงเป็นโอกาสอันดีของเซบีย่าที่ได้ลงสนามตั้งหลักเล่นในบ้านจะฮึดสู้เต็มที่เพราะหากพ่ายเกมนี้โอกาสเข้ารอบจะเหลือน้อยทันทีและแม้ว่าสถิติเกมเหย้าจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้วยความกดดันที่มีประกอบกับผู้มาเยือนนั้นก็อยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีนักดูแล้วคงจะรับมือได้ไหวแต่ยังไม่เพียงพอที่จะคว้าสามแต้มฉะนั้นเกมนี้มั่นใจเจ้าถิ่นเซบีย่าจะเปิดรังแบ่งแต้มกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ไปในที่สุดผลสกอร์ที่คาดไว้เสมอกันสองประตูต่อสอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ